ฝากกดติดตามช่องน้องอะตอมและออมตังด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ วันนี้เราจะไปดูหมูเด้งกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
มีคาปิบาร่าด้วยเหรอ มีทุกอย่างเลย
<laughs> รถกอล์ฟ
ว้าว
อยากได้รถ
นี่ขึ้นได้เลยค่ะ
อ่า อ่าถอยป๊าป๊าถอยอื้อ
แล้วก็เส้นทางจะเป็นวันเวนะคะ ก็จะวนมาที่เดิม
อ๋อ แล้วพี่จะรู้ได้ยังไงว่าหมูเด้งอยู่ตรงไหนจะ
สังเกตง่ายๆตรงไหนคนเยอะ
อ๋อ เราจะไปดูหมูเด้ง ตอนนี้เราอยู่ที่รถกอล์ฟกันตาเอ ตาเอ
นี่
อะไรอ่ะลูก
อุ้ยอะตอม
ควาง
เอาตัง อะไรนู่น
ควาง
โอ้
รถไฟรถไฟ
my god จากล่างล่ะ
รถไฟมีรถไฟด้วย
จากล่าง
นี่
เฮ้ยกวางมันนอนอยู่ตรงนี้
โอ้ my god
นี่รถไฟค่ะ รถไฟ
ไปอะป๊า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 แม่จ๋าตอนนี้ที่ไหนตอนที่หนูเสียวอ่ะ
รถไฟออกไปทางนู้นนี่ไง
หรอ โอ้ โอ้สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
หนูต้องมา ลิงเหรอ อุ้ยลิงเนี่ยตอม
ไหน มองไม่เห็น
ข้างหน้าข้างหน้า
ไหน อะไร
บนหลังคานู่น
ลิงอยู่บนหลังคา
แถมยังมีของกินให้ด้วย
สถานี นกเพนกวิน
เราเอ้ยเราเราจะดูไหมครับดูก่อนไหม
ปีแป้ละ
เราจะแวะดูกะปิปลาร้ากันก่อนใช่ไหมคะ เอ้ย
ใช่ค่ะเพราะว่า
มันชื่ออะไรนะ
กะปิปลาร้า
ไม่ใช่ชื่อ
กาปิบาร่า
คาบิบาร่าป่ะ หรือกะปิ
ใช่
กาปิบาร่า
ปลาร้า
มันเรียกได้สองชื่อ
อุ้ย ไป จอดก่อนแล้ว จอดแล้ว
รถ
ไปดูอะไรอะตอมอย่าพึ่งค่ะระวังรถ
อ่ะเอาจากไปดู
ไปดูอะไรคะอะตอม
กะปิปลาร้า
เอาละ
อะตอม รอแม่ก่อน
นี่ดิ
ตกลงมันชื่ออะไร คาปิบาร่า
เหมือนเลย
คาปิบาร่า
กะปิอุ้มหนูหน่อยกะปิบาร่ากะปิบาร่า
อ่ะอุ้มหนูหน่อย
อุ้มหนูหน่อย
เดี๋ยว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 
อุ้มหนูหน่อย
อึ๊บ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 เห็นไหมกาปิบาร่า
กะปิบาร่า Here
ไหน
นู่น
คาปิบาร่า
มัน มันทำอะไรอ่ะลูก
มันนั่งเฉยๆไงนะ
กะปีบารา
พี่ตอมไปไหนอ่ะ มันไม่กัดหนู มันไม่กัดลูก เดินมาหาแม่นี่ เดินมา ช่วงเวลาพักเหนื่อย เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
วันนี้เวลาออกเดินทางพี่เลย
ตอมหันมองหน่อยหนู
กะปิปลาร้า เหมือนไหม เหมือนที่แขนหนูป่ะ
เฮ้ยเอาเอามาได้ยังไงเนี่ย
เหมือนที่แขนหนูไหมอะตอม
เอาลูกมันมาเหรอ อุ้ยอย่าตีหนูเดี๋ยวตกไปนะคาปิบาร่ากัดมีกินแง้มตัวใหญ่
เออพี่อะไรหนูนี่ อยู่แล้ว ถอนหายใจให้แมวตัง เดี๋ยวจะ เอาไปนี้เลย
ที่ป้า
เนี่ยป้าขุด
ไหน
ปลาหมูเด้งอ่ะ
นี่จะมา
อ่ะเดี๋ยวหาที่จอดก่อน
นี่ป่ะ
แดงหมูแดง
หาที่จอดก่อน
ต้นตระกูลแม่มะลิ
แดงหมูแดง
ต้นตระกูลแม่มะลิ
แดงหมูแดง
สมทบทุนสร้างบ้านให้หมดเลยแล้วสร้างบ้านให้คุณยายมะลิ
แดงหมูแดง
ไม่มีที่จอดเลยอ่ะ
แดงหมูแดง
อ่ะเดี๋ยวยายหมูเด้งแม่หมูเด้ง เราไปหาที่จอดนี่เอ๊ะ
พี่บอพี่บอเตอ
ร้อนไหมคะตอม
ร้อนค่ะ อ๋อลืมไปว่ามีพัดลมอยู่พี่บอ
แล้ว โอ้
เอ้ยย
ป้าเหมียวเอาพัดลมหนูมา
ไปดูไหม
ตรงไหนอะเขาต้องเข้าตรงไหน
นี่ไงไปดูนู่นไง
นู่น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 เข้าตรงนู้นลูก
อะไร อะไร
ไปไหนคะออมตัง จับมือแม่
กุญแจรถกุญแจอยู่ที่หนูใช่ป่ะใส่กระเป๋าพี่ไว้
นี่
อ๋อโอเคให้หายนะ นี่โอ้โห ต่อคิวด้วยเหรอ้
โอ หมูเด้ง
น้องหมูเด้ง
พี่บอบอได้ได้ได้อยู่ข้างใน
อุ้ยนู่นไงตัวเบลอเลยอ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะ
อุ้ย ตัวเบลเลอร์
พ่อแม่นู่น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 เห็นไหม
พ่อแม่
เห็นพ่อแม่ไหม
ไม่ใช่นี่แม่มะลิ
ใช่ป่ะ อันนี้คือใครแม่มะลิเหรอ
ไปดู
อันนี้มันไม่ใช่ฮิปโปแคะ
อ่ะนั่ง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  แต่เนี่ยเก้าอี้
เอ้าออมตัง ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ อ่ะโอ้นี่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  ตัวใหญ่มากเลยมาแม่อุ้ม
ยาวมาก
ว้าว
บ้าเข้าไปครับ ป่ะ
อันนี้คือฮิปโปแคระเหรอ
แก้มันเห็นไหมเป็นรูๆเห็นป่ะ ป่ะ
โหดูฟันสิ
เขาต้องตัดเขาต้องตัดฟันออกไม่งั้นมันทิ่มแก้มเป็นรูเลย
อืม
นี่ตัวนี้นะตัวนี้น่าจะตัวเมีย
นี่ฝั่งนี้คือตัวใหญ่มาก
ตัวนี้น่าจะตัวเมีย
อันนี้ตัวใหญ่มากนี่ตัวใหญ่มาก
ไม่มีไม่มีฟัน
เออ
เอาตามลองตาม หนึ่งสองสาม
อันนี้เป็นอุ๊ยขอโทษค่ะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หมูเด้งนะลูก หมูเด้งต้องตัวเล็กกว่านี้นะ
อันนี้หมูดัง
<laughs> หมูเลยนะ
หมูดัง หมูดิ้น
หมูเลยนะ
หมูเด้ง
ไม่ใช่หมูเด้งต้องตัวเล็กกว่านี้ไงคะ
ให้หมูเด้งอันนี้หมูดัง
อ่าเหรอ อ่า
ไอ้หมูหมูเด้งดังหมูดังหมูเด้ง แม่ขออยู่ข้างหน้าแม่ได้ไหม
ได้ค่ะร้อนมากค่ะคนเยอะด้วย คนเยอะมาก
อ่ะ
หมูตุ๋น
ไอ้หมูดูหมูเด้ง
อะไรนะ
หมูเด้ง
ไม่ใช่หมูเด้ง
ไม่ใช่หมูตุ๋น
หมูดู
หมูอะไรอะตอม
จุด
หมูตุ๋น เดี๋ยวเราต้องไปดูประวัตินะว่าหมูตุ๋นคือใครเป็นญาติอะไรกับหมูเด้งโอเคไหมคะ อ่า เราจะไปดูหมูเด้งกันแล้ว
นี่ใช่ไหม
ห้ามส่งเสียงดังนะคะป้ายบอกว่าห้ามส่งเสียงดัง
ฮะอ๋อหมูตุ๋นมาถึงตรงนี้ หมูตุ๋นมาตรงนี้ให้หมู
โอ้ my
โอ้ my god
โอ้ my god โอ้ my
นี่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 ดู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 มันมองนี่มันมองนี่
อืม เราจะมองกระจกมันมองไม่ชัด ถ้ามองกระจกมองไม่ชัด เด้ง หมูเด้งขึ้นหน่อย ดูนะไอเด้งไอเด้งเด้งเด้ง นะครับ
หมูเด้งไหม
เด้งมองไปทางนี้ เนี่ยแค่นี้แหละมาไกลไม่โผล่
หมูเด้งไม่ยอมขึ้นจากน้ำ
ไม่ออกมาขึ้นมาจากน้ำเลย
น่ารักไหมออมตังน่ารักไหม อ่ะอ่ะหมูเด้ง
ดูดิ ไหน เอาตามฉีกแบบฉีกคอเอาตามจับนี่ก่อน จับไว้ก่อนจับตะแกรงไว้ก่อน อ่ะจับไปนะตามจับ นี่โซนแอฟริกานะไอ้ตรงนี้คือโซนแอฟริกา นี่คือละมั่งไอ้ไอ้อะไรนะอัซูอ่ะ
ตัวอะไร ไหน
ดีมันออกมา
ไหนลิง
เมื่อกี้มันออก
นู่นออมตังข้างบน
ไหนไหน ไหนไหนไหนอ่ะ
ไปแล้ว
มันดันนั่นไงเนี่ยที่จริงไหมยกยกอ่ะ
ไหนอะ
แต่มันก็ทำต้นไม้รูดหนูอ่ะ
ไปมันโดด
จะมีเวลา
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ อากาศก็ยังร้อนอบอ้าวอยู่เลย เราเพิ่งมาช่วงประมาณสามโมงกว่า ที่นี่ก็จะปิดประมาณห้าหกโมงนะคะ
อืมลิง
มีเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่ว่าเรายังไปไม่ทั่วเลย ตอนนี้ก็ลิงเริ่มออกมาแล้วค่ะ ไหมคะ
เย็น
อุ้ยลิงมาทิ้งไหมทิ้งไหม
เย็น
ทิ้งไหม จ๋าบ๊ายบาย
แล้วแล้วที่กินได้
โอ้ยีราฟนู่นยีราฟ
นี่ตัวใหญ่ด้วยคอยาวเลยไหม นี่ไงไม่ต้องกลัว พวกหนูเนี่ยแอฟริกา
โซนแอฟริกา
นี่ไงเว้ยมีม้าลาย เห็นม้าลายไหม
อืม ม้าลาย
นี่ไอ้นี่ดีกว่าซาฟารีนะ
อันนี้มันเป็นสวนสัตว์เปิดไงพ่อ
อืม แอฟ ยีราฟยีราฟจ๋า เอามาแล้วยีราฟจ๋า
อันนี้ใช่เสือไหม
นี่กวาง
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
เสือ
ใช่ป่ะ
ใช่
ถ้าใช่มันก็กระโดดมาหาเราแล้วสิ
เนี่ย
ไม่ใช่
มาลายอุ้ยแรดแรดด้วย
เฮ้ เร่ไหน
นี่ไง
ระวังเหยียบเหยียบลิงนะบอกป๊า
ไหนแรด
นี่ไงโอ้โหตัวตัวดิ
อืม
ไหนลิงอี
อะไร
ลิง
แดน
อะไร
เอ็นอีไม่บายเอ็นไปกันนะบ๊ายบายไป
เสียงหนูสุดยอดเลยลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลิงดื้อมาก บ๊ายบายเขาคือได้ไหลเลย
อุ้ย
ให้นะห้ามกลัวนะ
ห้ามกลัวนะคะ
เพื่อนๆคะเราจะให้อาหารแรดกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อ่ะออมตังถือ อ่ะออมตังตามแม่มา นี่
ให้ก่อนได้ไหม
อ่ะดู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  อ่ะอันนี้นี่เขารออยู่
ไม่เป็นไรนี่นี่มันมันจะกินอยู่เห็นไหมมันกินไหม
อ่ะเขารออยู่อ่ะอ่ะออมตัง
เออ
อ้าว
ตัวใหญ่มาก
อ่ะ
และตัวใหญ่มาก อ่า
เอามา มา มา นี่อ่ะถือ ถือ โอ้เขาหิวเขาหิวอะตอมเข้ามาใกล้ๆ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวอยู่กับแม่
你抓住我！
ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มาก
นี่ อะตอมไม่ต้องกลัว
ไม่เอาแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
กลัว
อ่ามาที่ไหนดูปลานะ อ้าว อ้าว โอ้
อืม
ตัวใหญ่บ้างจับดิจับดิเอาตามจับดิเนี่ยหนูไม่มีโอกาสได้จับแรดได้มาขนาดนี้นะคะ
นี่ของจริงนะลูกของจริงนะ
นี่ของจริงนะไม่ใช่ของปลอมด้วย
ของจริงนะ หนูเคยเห็นแต่ในรูปภาพจับไหมแม่อุ้มจับไหม จับไหมแม่อุ้ม ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
เจออะไรเนี่ย เจ็บอ่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าแรดค่ะ ตัวใหญ่ไหม
เจ็บอ่ะดูเจ็บอ่ะไม่เอาเดินไป ไม่เอา เออ
คือ
เฮ้ย
พี่ตอมขับเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายหน่อย
อุ้ยนี่นี่นี่นกฟลามิงโก
นี่ไง
ฟลามิงโก
เอ้ยนี่ไง นี่ได้พี่บายได้
อะไรนะลูก
ไปเลยแม่ เงินไปได้ด้วยอ่ะ
ยีราฟแล้วก็มีสัตว์หลายๆอย่างลูก
ไม่ได้รับ
มียีราฟด้วยเหรอ
อันนี้ด้วย
หรอโอเค
เพื่อนๆคะเราอยู่สวนนกกันนะนี่ค่ะเราอยู่สวนนกกันนะคะ
เพื่อนๆคะ สวัสดีจ้ะ
ค่ะ เขายิงไล่นกนะคะเพื่อน
อ่ะใหม่ดิเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเราแล้วค่ะเพื่อนเนี่ยเธอเธอไปนี่
นี่
เพื่อนไหนแต่เพื่อนเนี่ยแต่เธอไป
<laughs>
ไม่เข้าไม่เข้าหนูกลัว
มานี่ดิ ไม่กลัวกลัว
กลัว หนูกลัวน้องหนูไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าหนูกลัวนก
นี่ไม่กลัวมาเร็วเอาตอมถ่ายดีๆดิปิดก่อนอย่างนั้นนะ
หนูกลัว บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆแล้วเข้าไปข้างในก่อนนะคะ นี่ค่ะเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่
นี่อันอะ
ตั้งดูหน่อยค่ะเบอร์เบอร์
ไหนนกคะออมตัง
ในนกค่ะ
ไหม เหมือนที่มีไดโนเสาร์เลยอะ
นกขาวค่ะ
นกเขาค่ะ
ไปกันต่อค่ะ ได้ เดินไปกัน
นกก็จะมากินน้ำ
นกค่ะ นี่นะคะอันนี้นกอันนี้เป็นที่เล่นน้ำนะหรือว่าที่กินน้ำนกค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ค่ะ
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากไหมคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ ให้อาหารช้าง
ตอนนี้เราก็ มาดูช้างอ่ะร้องหน่อยค่ะ
ดังดังดังนั่นนนี่ตามป่า ตาตาตา ตาหัวใจ คุยตาอานา
หางยาวเลยเหรอ
เฮ้ยตา
ดูช้างมาเร็ว
ไอ้เอาดูตัวตา
หนูตัวช้างไหนแล้วมาเร็ว หอมล้างช้างลองดิลองดิ จมูกยาวๆฮะมันยังไม่ถึงเลยดิ หาหน่อย อ่ะอ่ะ เออ อ่ะอ่ะอ่ะถือเออเดี๋ยวมันก็เอามันกำลังกินอยู่ อันนี้นี่ มันกำลังกินอยู่อ่ะอ่ะจะเอาใหม่ อ่ะไม่มีคนละอ่ะอ่ะ นี่เนี่ย ออมตังเดี๋ยวลิงมันนั่นเอา อ่าเพื่อนคุยกันแล้วพวกเดียวกัน พวกเดียวกันเหรอมานี้
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆวันนี้เหนื่อยและสนุกมากเลยค่ะ บ๊ายบาย